สมา
จำบ่ได้
ปุริสมาปุริสัมหาปุริสาปุเสหิเสพี เจ้ากระท่องคือจังปุริโสปุริสาเลยตัวนี้ ท่องคือกันเลย แต่ว่ามันเปลี่ยนปุระมันเป็นปุระ เจ้าเปลี่ยนอักขระมันซื่อๆนี่ มันต้องคือกันง่ายๆหนึ่งเอาท่องเครื่องมือก็ได้ตัวหากไปส่งมันบ่ถือ
เออ
ถ้ากระท่องเครื่องมือได้หากไปส่งแล้วมันบ่ถือ
<laughs> เณรเดี่ยวเพิ่นท่อง มื้อเดียวสองมื้อหั้นเดี๋ยวนี้จบ จบแจกนี่ เจ้าเอาแบบเณรเดี่ยวติล่ะ
ตอนนี้
เณรเดี่ยวเลาก็บ่ได้เก่งดอกแต่ว่าเลานั่นขยัน แต่เจ้าน่ะขี้คร้าน
ข้าวเดียวหนึ่งได้
แม่นบ่
ข้าวเดียวหนึ่งได้
อืม
สิตื่นขึ้นมาแต่เช้าๆนี่เจ้าท่องโอ้เจ้าเบิ่งตั้งแต่หน้า13คือจังอาจารย์สดใสเราเคยบอกอ้ายเบิ่งตั้งแต่หน้า13เลยจนว่าฮอดเฮาท่อง สมมุติว่าเจ้าตื่นขึ้นมาแต่เช้าเจ้าเบิ่งแต่หน้า13ฮอด36เลยเจ้าจื่อได้แท้
อืม อืม
จื่อได้แท้ตอนเฮาตื่นขึ้นมาเช้าๆนี่สมองเฮามันสิโล่งตัว มันสิจื่อมันจื่อได้มันสิติดปากเฮาเลย
อืม
คนเก่งเขาจังซี่ตัว
เออ บอกสูตรน้องเบิ่ง
ตื่นขึ้น
หลักสูตร
เช้าๆจะนอนอยู่ทางหนึ่งหรือทางล่าง
อืม
เทิง
ทางเทิง ตื่นจักโมง ตื่นปั๊บสันเขาเลย
หลักการท่องไว้จั่งใดหลักการท่อง
บางเทื่อก็ตื่นตอนเขาประกาศใกล้แล้ว
อิหยังเกาะใช้คาถา
คาถาถูดองดอง
เออทุดองดองทุดองดอง
ท่องดู
อิหยังทุดองดอง
ถูดองดองนี่แม่นหยัง เออเจ้าก็ท่องดูๆเลยมันบ่ยากคาถาท่องหนังสือซื่อ
ทางไสเวลามาส่งต้องตาม
ฮะ
บ่เคยมาเองจักเทื่อ
อาจารย์เอาจังสันอาจารย์อยู่คณะใดคะหน่อยอาจารย์ก็นัดไว้เลยคือจังผมกับเณรพี่เด้ตอนผมท่องกับเณรพี่อาจารย์สดใสแล้วก็นัดผมไว้
ถามเลาเบิ่งถามเลาเบิ่งก่อนนัดจักโมงเลามาจักโมง
เขานัดเราจังเขานัดเจ้าจังโมง
<laughs> นัด9 โมงเรามา3
นั่น นั่นบอก
ทุ่ม
นั่นบอก2 ทุ่ม
บ่
<laughs>
นัดจักโมงนะอาจารย์ นัดทุ่มหนึ่ง
2 ทุ่มเลามาจักทุ่ม
มาจักทุ่ม มา
เลาบ่มาเลยเลาบ่แม่นบ่
เด้ โอ้
มื้อวานก็
อาจารย์ทศแต่ตอนเฮาท่องกับอาจารย์สดใสนี่
หาย
อัน
มันมีเช้า
ท่องก่อนได้จังหน้าสองหน้าก็ได้ขึ้นไปนอนแล้ว
อืม
จนว่ารับหม้องนี้ก็มีแต่ก่อนเฮาท่องกับอาจารย์สดใส
อืม เฮาท่องกันจักโมงก็คือมันมี
ผมบอกครับ ตอนเช้าก็ฉันข้าวแล้ว9
สาม
โมงเด้ครับ
เออ
ก็มาท่องตอนแล้วก็บัดนี้ก็
ฟังเบิ่งฟัง
ท่องมานี่9 โมงเนาะฉันข้าวแล้วก็มาท่อง 9 โมง
ก็มีช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายก็บ่าย 2ครับ
อ่า
บัดลางเทื่ออาจารย์สดใสแล้วก็ให้พักฉันน้ำฉันในเข้าห้องน้ำห้องใน
อืม
แล้วก็มาท่องใหม่ลางเทื่อก็หิวนอนก็นอนลงไปเลยตื่นขึ้นมาก็ท่อง
อืม อืม
แล้วบ่โหดเด้ แต่ว่าหากเราเป็นคนเสียงดังซื่อๆ <laughs> แต่ก่อนเว้านี่อัน
<laughs>
ทุ่มข่อยกับเณรพี่ย้านเราจนว่าตัวอาจารย์สดใส มันบ่ยากดอก อันเอ้ย ขันยากข่อยท่องบ่ขันยากข่อยท่องบ่ได้ดอกว่านี้